สปอตไลท์โซล่าเซลล์รุ่นใหม่ครับ รุ่น Slim 200 วัตต์ที่ไม่ได้ 200 วัตต์ธรรมดาครับ เพราะว่าเป็นรุ่น 200 วัตต์รุ่น Slim Premium ดูครับทำไมเรียกว่า Slim Premium แผงใหญ่ แผงจากนี่ถึงนี่เนี่ยนี่คือแผงโซล่าเซลล์นะครับ ไม่ใช่โล่อะไรทั้งสิ้น แผง 53คูณ35 ครับ จะสว่างขึ้นมาเลย เอามาตั้งอีกหนึ่งจุดเนี่ย สว่างขึ้นมาเลย เห็นปะถ้าเกิดไม่มีไฟอะมืดเนี่ยถ้าเกิดเนี่ยมีไฟเนี่ยเห็นปะมีไฟอีกหนึ่งจุดเนี่ยใช้พื้นที่เนี่ยขนาดเนี้ยสว่างจ้าเลย ต้องบอกไว้ก่อนครับโซล่าเซลล์ผมก็จะแบ่งเกรดออกไปเป็นเกรดธรรมดา ซึ่งมันก็โอเคนะ กับเกรดพรีเมียม อย่างตระกูลพรีเมียมก็จะเป็นพวก JD ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้ขายแล้ว เพราะว่าแผงมันเขาลดสเปคลงแล้วก็ที่ยังมีแผงใหญ่ๆนะ200 วัตต์เนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ 200 วัตต์ที่แผงครึ่งเมตรนะมันจะมีเมื่อก่อนมี 3 ยี่ห้อ ก็คือมี JD แผง 53คูณ35 แล้วก็มี Bluetech 53คูณ35ตอนหลัง JD มันลดสเปคลงก็ขายแค่ Bluetech อย่างเดียวก็อันนี้ผมก็เจอรุ่นใหม่อีกแล้ว เป็นรุ่นเนี่ย CKL 200 วัตต์เนี่ย CKL 200 วัตต์ Slim Premium สเปคนี้เทียบเท่า Bluetech เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเนี่ย 1 แผงครึ่งเมตร 53คูณ35 2 แบตเตอรี่ก็เท่า Bluetech พูดง่ายๆตอนนี้ท่านอยากได้ 200 วัตต์พรีเมียมมี 2 ตัวเลือกให้คือ Bluetech กับตัวนี้เรามาดูกันเนี่ยผมแกะแบตเตอรี่ให้ดูเรียบร้อยแล้วนี่ครับ นี่เป็นแบต4ก้อน แบต4ก้อนเนี่ยแบต4ก้อน ราคาตัวนี้บอกราคาไปก่อนเลย มันอาจจะดูเหมือนแพงนะ แต่ผมว่ามันโอเคเลย มีรีวิวความสว่างท้ายคลิป ราคา 1,399 บาท ย้ำครับ ราคา 1,399 บาท ตัวนี้ 1,399 บาท ราคาเท่า Bluetech ราคาเท่า Bluetech 1,399 แต่มันคุ้ม เพราะบางอาจที่ก่อนหน้านี้ผมขายไอ้ตัวเนี้ย 1,100 1,199 เพราะว่าแบตมันแค่3ก้อนบางแบตมัน3ก้อน แล้วมันก็แผงแค่42คูณ37แล้วดูวัสดุเดี๋ยวผมเคาะให้ดู วัสดุเนี่ยมันเป็นพลาสติก ส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นอะไรเคาะให้ดู เอาโลหะกระแทกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นวัสดุทำมาจากอะไรนะ เพราะว่าเหมือนจะเป็นโลหะด้วยนะ เนี่ยดูจากข้างในอ่ะมันเหมือนเป็นโลหะสีนับเทาๆพ่นด้วยสีขาว เนี่ยฟังเสียงดิมันเหมือนเป็นอลูมิเนียมหรือเป็นโลหะอะไรสักอย่างอะแต่ไม่น่าจะเป็นพลาสติกอะ มัน อ๋อนี่ตรงนี้สีลอกหน่อยๆมันน่าจะเป็นโลหะอะวัสดุมันเป็นโลหะ ดูจากข้างในนะแล้วก็ดูจากรูน็อตน่ะ ผมรู้จากรูน็อตนะมันเป็นแบบสีเงินเงิน เหมือนเป็นโลหะหลอมขึ้นมาเป็นอย่างนี้แล้วก็มาพ่นสีเป็นสีขาววัสดุมันดีกว่าวัสดุโคมันเป็นไม่รู้เขาเรียกอลูมิเนียมหรืออะไรนะอลูมิเนียมอัลลอยหรือเขาเรียกอะไรไม่รู้แต่มันเป็นดูมันแข็งแรงกว่า ราคามันก็เลยแพงกว่าเนี่ยเคาะเลยเนี่ยอย่างอันนี้มันเป็นพลาสติก มันเป็นพลาสติกแล้วมันก็แผงน้อยคือหน้าตาสปอตไลท์อะผมพูดไว้เลยว่าดูข้างนอกนะนึกว่าคู่แฝดกันเห็นปะ ดูข้างนอกนึกว่าคู่แฝดกัน แต่ความจริงมันไม่ใช่อ่ะมันต้องลองดูจากวัสดุอย่างตัวนี้โอเคเลยนะมีคนติดใจมากเลยเมื่อก่อนขาย 1,199 แผง35คูณ42มั้ง37คูณ42คนติดใจมากเลยนะแบต3ก้อน แต่อันนี้ ทำมาดีกว่าแบต4ก้อนยัดแบตขึ้นน้ำหนักดูแบบ ดูแพงอ่ะดูแพงเอาไปแขวน อ่ะแต่ข้อเสียดูเนี่ยบางครั้งมันเป็นใสๆไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะ บางครั้งมันก็เป็นใสๆบางครั้งมันก็เป็นขุ่นๆไม่รู้มันเป็นที่อะไรนะไม่รู้ว่า แต่มันก็ถ้าเกิดดูไกลๆมันก็ไม่มีผลอะไรหรอก หรือว่าใช้ไปนานๆเดี๋ยวมันก็จะใสเอง คือผมไปแกะดูบางตัวมันก็ใสหมดเลยบางตัวมันก็ ใสๆขุ่นๆบางตัวมันก็ขุ่นๆใสๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นข้อเสียของมันเลยนะ แต่ข้อดีคือมันค่อนข้างสว่างโอเคแผงใหญ่ แผงใหญ่ติดตลอดคืนไหมณวันที่อัดอยู่ผมเทสแล้วมันยังไม่ได้บอกว่าตลอดคืนไหมนะโทรมาถามถ้าเกิดท่านดูคลิปนี้ท่านโทรมาถามก็ได้ว่ามันตลอดคืนไหมมันน่าจะได้คำตอบแล้ววันที่อัดอยู่กำลัง test อีกตัวนึงกำลัง test อยู่ว่ามันตลอดคืนไหมเพิ่งได้ของมาใหม่ ทดลองแค่4ตัวมีแค่4ตัวเท่านั้น มี4ตัวถ้ามันดี เอามา test ก่อนไงถ้ามันดีเดี๋ยวก็จะเอารุ่นนี้มาขายแทน JD 200 วัตต์ ใครที่รอ JD 200 วัตต์นะใช้รุ่นนี้แทนได้แพงกว่า100แพงกว่า100อ่ะมีโปรโมชั่นไปเลย โปรโมชั่น1ตัวเท่าไหร่นะ 1,399 ใช่ป่ะ2ตัว อ่ะมาครับแบตหมดซะได้จะบอกโปรโมชั่นซะหน่อย ตัวหนึ่ง 1,399 อาจจะดูว่าเหมือนแพงนะแต่มันสเปคคุ้มเพราะว่าดูดิโคมใหญ่แผงใหญ่คุ้ม แต่มีโปรโมชั่น เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นราคาเปิดตัวฟังคลิปอื่นไม่ได้โปรนี้1ตัวเท่าไหร่นะ1ตัว1399 2ตัว2,599พูดง่ายๆตัวหนึ่งก็ 1,400 ทอนบาทหนึ่ง2ตัว 1,300 2ตัว 1,300 ตกตัวละ 1,300 ไงก็ตัวหนึ่ง1,399 ก็ 1,400 ตีเป็น 1,400 แล้วกันจะได้ไม่งง ก็ 1,399 ตั้งเลขให้มันสวยๆ2ตัว2599ก็อีกบาทนึง 2,600 ก็ตกตัวละ 1,300 พูดง่ายๆอ่ะ ตัวเดียว 1,400 ทอนบาทหนึ่ง2ตัวถ้าเกิดเอาไปเป็นคู่2ตัว พันตัวละ 1,300 ทอนบาทหนึ่ง2ตัว2599คุ้มผมว่ามันคุ้มมากเลย2ตัว2599คุ้มแน่นอน เนี่ยตัวหนึ่งเท่าไหร่นะ <laughs> ตัวหนึ่ง 1,399 2ตัว2599คือมันทำไมแพงอย่างที่บอกที่มันแพงเพราะว่าเนี่ยเนื่องด้วยแบตมันเยอะกว่ารุ่นอื่น ถ้าเกิดไปเทียบกับรุ่นอื่นมันอาจจะดูโอ้เหมือนแพงแต่แบตมันเยอะกว่ารุ่นอื่นอ๋อมีลูกค้าโทรมาเดี๋ยวค่อยไปรับ เนี่ยบางครั้งโทรมาก็ไม่ได้รับเพราะอัดคลิปอยู่ แบตมันเยอะกว่ารุ่นอื่นมันเลยแพงและเนื่องด้วยเนี่ย วัสดุมันน่าจะเป็นอลูมิเนียมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันก็เลย เหมือนจะแพง กว่ารุ่นอื่นเพราะว่าอย่างที่ผมให้ดูอะร้านอื่นมันเป็นพลาสติก มันดูง้องแงงอันเนี้ยวัสดุมันโอเคเลย คือเหมาะสำหรับใคร โอ้ขี้เกียจรับเนี่ยอัดคลิปอยู่เดี๋ยวค่อยไปรับ เนี่ย มันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการแบบว่าติดตัวเดียวจบ ตัวเดียวจบเอาติดสนามยงสนามหญ้าเดี๋ยวมีรีวิวท้ายคลิป ตัวเดียวจบได้ตัวนี้โอเค มันตัวละ 1,300 1,400 อ่ะมันเหมือนจะแพงแต่ถ้าเกิดท่านจะติดแค่ คือถ้าเกิดความสว่างโอ้ยรำคาญมือถือเลยเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปรับถ้าเกิด ท่านจะต้องการแบบซีเรียสเรื่องความสว่างอย่างติดสนามหญ้าจะได้แบบเห็นหญ้าสวยๆชัดๆไอตัวเนี้ยเหมาะแต่ถ้าเกิดท่านติดแค่โรงรถอ่ะ ติดโรงรถทั่วไป ติดโรงรถติดอะไรอย่างเงี้ยให้มันแค่ต้องการความสว่างเนี่ยตัวนี้ก็เพียงพอแล้วเอาจริงๆนะคือถ้าเกิดท่านไม่ได้ซีเรียสเรื่องความสว่างอะไรมากมายตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มค่าที่สุดขายดีที่สุดแล้วก็ปัญหาน้อยที่สุด ตัวนี้คุ้มค่าขายดีปัญหาน้อย คือร้านผมน่ะ จะขายอยู่ไม่กี่ตัวหรอก ขายอยู่ไม่กี่ตัวคุ้มค่าปัญหาดี เอ้ยคุ้มค่าขายดีปัญหาน้อยตัวเนี้ยราคา999 บาท2ตัว 1,950 บาท เพราะว่าค่าส่งค่าอะไรรวมค่าส่งค่าอะไรเรียบร้อยแล้วคือค่าขนส่งเนี่ยตอนนี้มันขึ้นราคานะแต่ผมก็ไม่ได้ขึ้นราคาตาม ว่าโทรมาจังเลยเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปรับ เนี่ย คือตัวเนี้ย999 2ตัว 1,950 ก็ประมาณตัวละพันนะมันคุ้มเพราะว่าเนี่ย ตัวนี้มันเป็น HY 300 วัตต์เอาจริงๆมันไม่ได้มียี่ห้ออะไรหรอกนะ มันไม่ได้มียี่ห้ออะไรหรอกนะแต่ผมตั้งให้มันเป็น HY 300 วัตต์มันติดตลอดคืน มันติดตลอดคืนแล้วแผงเนี่ยแผงมันเขาเรียกว่าแผงพอเพียง แผงแบบพอเพียง35 คูณ 35 แต่บางคนบอกเฮ้ยแผงแค่นี้มันจะชาร์จเต็มเหรอเต็มเต็มตัวเนี้ยอ่ะ เดี๋ยวรีวิวให้ฟังเลยนะหลายคนงงว่าเอ้ย ตัวนี้200วัตต์มันทำไมใหญ่กว่า300วัตต์คือเลขวัตต์นะอย่างที่ผมบอกอ่ะ อันนี้มันเป็นตระกูลพรีเมียมตระกูลพรีเมียมตระกูลแบบ JD ตระกูลบูเทคอะไรอย่างเงี้ย200วัตต์มันจะใหญ่โตมโหฬารยิ่ง300วัตต์ใหญ่กว่านี้อีก อันนี้เป็นสปอตไลท์ทั่วไปซึ่งการใช้งานก็โอเคเลยโอเคเลยอันนี้ผมรับประกันเลยโอเค มั่นใจเลยขายมาเยอะ หมด ของก็มีเข้ามาเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดสั่งเยอะก็อาจจะต้องรอเนี่ยมีคนสั่งไป50ตัว ต้องรอเพราะว่าของไม่ได้เข้ามาเยอะผมสั่งของเข้ามานิดเดียวเนี่ยนะเดี๋ยวให้ดูเนี่ย ผมไม่ได้สั่งเยอะเนี่ยอย่างอันเนี้ย2 ลัง2 ลังก็12ตัวไม่ได้สั่งมาเยอะหรอกขี้เกียจสั่งมาเยอะทุนน้อยขายแค่แบบ นั้นนะ เพราะว่าสั่งผมเคยสั่งมาเยอะแล้วบางครั้งมันของไม่ตรงปกผมก็เสียเวลาคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วกว่าจะได้ตังค์คืนโหปวดหัวเลยผมก็ใช้วิธีสั่งทีละน้อยๆ อ่ะ มาดูไอ้2ตัวนี้ต่างกันยังไง ทำไมมันแพงกว่าไอ้ตัวนี้999แผงแค่นี้ไอ้ตัวนี้ 1,399 2ตัว 2,599 ที่มันแพงกว่าขึ้นมาตรงที่1ไอ้ตัวนี้แบต2ก้อน แบต2ก้อนแต่ก็ติดตลอดคืนตัวนี้ติดตลอดคืน แบต2ก้อนติดตลอดคืน แผง35 คูณ 35บางคนอุ้ยแผงเล็กจังมันจะชาร์จเต็มเหรอแผงตัวเนี้ยชาร์จครึ่งวันก็เต็มแล้ว ผมไม่ได้บอกเองด้วยนะมีลูกค้า เขาลองซื้อไปแล้วเขาบอกโอ้ยแผงตอนแรกเขาก็มองว่าแผงมันเหมือนจะเล็กแต่ชาร์จจริงๆครึ่งวันเพราะว่าแบตมัน2ก้อน2ก้อนก็10แอมป์2ก้อนก็10แอมป์2ก้อน10แอมป์ก็ชาร์จครึ่งวันก็เต็มเขาก็ลูกค้าก็อยากจะเพิ่มแบตเป็น4ก้อนได้ไหมก็ตามใจเขา เนี่ยแผงขนาดเนี้ยชาร์จครึ่งวันเต็ม ก็ถ้าเกิดติดตามโรงรถอะไรอย่างเงี้ยตัวละ900 900กว่าบาท999โอเคเลย1,000ทอนบาทหนึ่งมันคุ้มแบบเอาแค่เน้นความสว่างเพราะว่าโรงรถไม่รู้จะสว่างไปทำไมแต่ถ้าเกิดท่านแบบต้องการความสว่างจ้าๆอยากให้รถมันจ้าๆก็เพิ่มตังมาอีกหน่อย ก็เนี่ย อันนี้แบต2ก้อนแผงเท่านี้เพิ่มตังมาอีกเท่าไหร่นะ300 400ก็จะได้แบตเพิ่มอีก2ก้อนเพราะว่าแบตก้อนละ100แบตก้อนละ100เนี่ย เพิ่มตังมาเนี่ย2ก้อนก็เพิ่มมา200แล้วได้แผงโซลาร์เซลล์เพิ่มขึ้นอีกก็เนี่ย อีก200 100กว่า200ก็เป็น400ก็เนี่ยสมเหตุสมผลราคาแถมวัสดุเนี่ยอันนี้เป็นพลาสติก เป็นพลาสติกแต่เหนียว พลาสติกแต่มันเหนียว อันนี้เป็นไม่รู้มันน่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือเป็นอะไรสักอย่างนะ เนี่ยดูฟังเสียง แล้วดูที่ข้อต่อน็อตเนี่ย ดูนี่เห็นปะ เป็นโลหะ เนี่ยดูดิดูข้อต่อน็อตเนี่ย มันเป็นเงินเงินน่ะ มันเป็นเงินเงิน เงินเงินน่ะเนี่ยดูซูมใกล้ๆไม่รู้เห็นชัดเปล่า เนี่ยเห็นปะ มันเป็นเงินเงินเป็นเหมือน มีเสียงกังวานผมเรียนมาตอนประถม โลหะคือเคาะแล้วไม่มีเสียงกังวานฟังเสียง เนี่ย ไม่รู้ได้ยินเสียงป่ะนะอ่ะเดี๋ยวฟังเสียง เนี่ยน่าจะเป็นโลหะแหละ เพราะว่าเนี่ยดูดิอันนี้มันเป็นเหมือนโลหะแล้วมาพ่นสีขาว เคาะแล้วมันมีเสียงกังวาน เนี่ย โลหะผมว่ามันเป็นโลหะนะเนี่ยมันแพงกว่าเพราะว่าวัสดุมันดีกว่า ก็ เดี๋ยวไปดูรีวิวแสงสว่างท้ายคลิปนะ แต่ไอตัวนี้ถ้าเกิดใช้งานทั่วไปก็ตัวนี้ก็พอ แต่ถ้าเกิดแบบอยากได้แบบความสว่างจ้าๆวัสดุดีๆก็ตัวนี้ ก็สนใจก็ add ไลน์มาก็ได้ add ไลน์ตามที่ขึ้นหน้าจอหรือ add ไลน์ที่เบอร์โทรหรือจะโทรมาก็ได้เนี่ยแต่โทรมาบางครั้งผมไม่ได้รับแต่ผมก็โทรกลับนะบางครั้งอ่านคลิปอยู่กินข้าวอยู่อะไรอย่างเงี้ย สนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยสอบถามทางไลน์ทางอะไรได้แต่ผมอยากให้คุยทางไลน์มันสะดวกดิมันแบบว่า มันสามารถส่งคลิปส่งรีวิวแบบบางคนถามว่ามีรุ่นคล้ายๆอย่างนี้ไหมผมจะได้ส่งคลิป ที่รุ่นคล้ายๆกันได้แต่ได้โทรมามันอธิบายยากว่ารุ่นนี้อะไรอย่างนี้ ผมเนี่ยร้านผมมีเป็นคลิปรูปไม่ค่อยถ่ายหรอกถ่ายแต่คลิป ก็เดี๋ยวไปดูรีวิวความสว่างกันดีกว่า ไปครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะรีวิวสปอตไลท์นี่ครับ CKL 200 วัตต์ 9200 รุ่น slim ครับเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับนี่ CKL รุ่น slim ก็ความสว่างโอเคเลยนะ ดูดิ กว้างมากเลย ความสว่างถ้าเกิดไม่มีไฟอะมืดเนี่ยเห็นปะ มีไฟข้อดีของ CKL คือถือมือเดียวแล้วไม่รู้สึกหนักเนี่ยเห็นปะถือคือมือเดียวแล้วไม่รู้สึกหนัก เนี่ยเสาไฟฟ้าเนี่ยมืดถ้าเกิดส่องไปแจ้งเนี่ยดูต้นไม้เนี่ย เห็นปะ ถนนต้นไม้ส่องแล้วสว่าง เนี่ย CKL 200 วัตต์ เป็นรุ่น slim รุ่นนี้เป็นรุ่น slim เนี่ยเราไม่ได้เอารุ่นอื่นมารีวิวบางร้านเนี่ยบอก200 วัตต์ รีวิวบอกว่า200 วัตต์แต่เอา500 วัตต์มารีวิวเนี่ยเรารีวิวแท้ๆเนี่ย200 วัตต์ เนี่ยก็โอเคเลยนะพื้นที่เหรออะพื้นที่โดยประมาณนะตั้งแต่เสาไฟนี้ ถึงต้นไม้นี้เนี่ย แล้วก็ตรงถึงกำแพงนะมันประมาณเกือบงาน90 ตารางวาเนี่ย ก็อันเดียวก็ส่อง โอเคเลยนะ เนี่ยอันเดียวก็ส่องโอเคเลยนะ ดูดิ ส่องแบบสว่าง ถ้าเกิดไม่มีไฟอะมืดเนี่ยเห็นไหมมีไฟเนี่ย ส่องสว่าง พื้นที่กว้างๆเนี่ยส่อง สว่างโอเคเลย ฮะ ดูคันนาเดี๋ยวเราไปดูคันนากัน เนี่ย เห็นปะ เนี่ยคันนาเนี่ยโหส่องสว่าง เนี่ยถ้าเกิดไม่มีไฟอะมืดมีไฟเนี่ย สว่างโล่เลย มันโอเคเลยนะ เนี่ยส่องไปถึงคันนานู่นเลยเห็นปะไม่มีไฟอะมืด มีไฟเนี่ยมุม เนี่ยส่องถึงกำแพง เนี่ยส่องต้นไม้เนี่ยส่องใต้ต้นไม้โหแสงไม่มีไฟมืด เนี่ย นี่ครับเป็นรุ่น CKL 200 วัตต์ก็ความสว่างนะมันก็พอๆกับ Bluetech พอๆกับ Bluetech 200 วัตต์เลยนะเพราะว่าสเปคมันก็ใกล้เคียงกันคือสเปคแบต4ก้อนเนี่ยส่องรีวิวเนี่ยสว่างโอ้สว่างอย่างสว่างเลยเนี่ยไม่มีไฟเนี่ยมืดกันไปเลยถ้าเกิดมีไฟเนี่ยเห็นปะสว่างจ้าเลย เนี่ย ต้นไม้ ไม่มีไฟอะมืด มีไฟเนี่ยดูสว่างส่องถนนเนี่ยตอนค่ำกลางคืนเนี่ย ถนนไฟอันเดียวก็เอาอยู่นะเนี่ยสว่างถ้าเกิดไม่มีไฟอะมืดเลยเห็นปะ มีไฟเนี่ยดูถนนไกลๆเนี่ยส่องถึง เนี่ยมีรถมาเนี่ยถ้าเกิดไม่มีไฟเนี่ยปะ โอ้นึกว่าไฟรถยนต์ แต่ไม่มีไฟอะมืด เห็นปะรถยนต์ไฟรถยนต์ยังสู้ไม่ได้เลยเนี่ยไฟรถยนต์ยังสู้ไฟผมไม่ได้อะเนี่ย ส่องปึ๊บนี่ เนี่ยดูอันนี้มืดนะมืดค่อนข้างมืดถ้าเกิดมีไฟมาเนี่ยเห็นปะ ดวงเดียว ส่องหนึ่งงานโอเคเลย ดวงเดียวส่องหนึ่งงานโอเคเลย เนี่ยสว่าง โล่ง เนี่ย สว่างจ้าเหลือเกิน เนี่ยส่องปู้ เนี่ยไม่มีไฟอ่ะเดี๋ยวเราจะเทสกันแบบจนกว่ากล้องแบตจะหมดนะ ให้เห็นกันชัดๆเลยว่ามันสว่างจริงเนี่ยเห็นไหม มีไฟไม่มีไฟเนี่ยตรงนี้มันเริ่มมีแสงแล้วไงมันก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวเนี่ยถ้าตรงนี้เนี่ยเห็นปะมันไม่มีไฟ แต่ถ้าเกิดเราได้เนี่ยอันนี้มาสักดวงเนี่ย กลางค่ำกลางคืนเนี่ยไม่น่ากลัวแล้วเพราะว่ามันมีไฟไงมันมีไฟเนี่ยรุ่นไหน CKL 200 วัตต์ ก็เรื่องวัตต์นะบางรุ่น200 วัตต์มันก็สว่างกว่า200 วัตต์อะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าให้ถ้าเกิดจะดูความสว่างนะให้ดู1จำนวนแบตเตอรี่2แผงโซลาร์เซลล์3จำนวนหลอดอะไรอย่างนี้ซะมากกว่าแล้วก็ดูราคา อย่างรุ่นนี้มันจะสว่างมากกว่าไอ้ HY 300 วัตต์คือต้องบอกอย่างนี้ถ้าเกิดท่านเอาความสว่างปกติอะ HY 300 วัตต์นะคุ้มเพราะว่ามันแค่999 2ตัวก็นั่นแหละพันกว่าแต่ตัวเนี้ยมันพันกว่าแต่ถ้าเกิดท่านแบบอยากได้แบบตัวเดียวจบเนี่ยก็ตัวนี้ก็โอเคเลยนะ เนี่ยติด แต่สปอตไลท์อ่ะต้องติดสูงสูงติดสูงสูงสักสองอันนี้เนี่ยผมถือประมาณผมสูงประมาณ180ก็ประมาณ2เมตรก็ โอเคนะถ้าเกิดยิ่ง3เมตรนี่น่าจะยิ่งโอเคใหญ่ เดี๋ยวผมไปหาเสาตั้ง ยังหาเสาไม่ได้เลย เสา3เมตรอะไรประมาณนี้ตั้งแล้วก็ลองส่องดู เนี่ยสว่างอ่ะเดี๋ยวไปลองดูที่อื่นมั่ง อ่ะมาดูตรงนี้ตรงนี้ก็มันก็ไม่ได้มืดอะไรมากนะเพราะว่ามันได้แสงโซลาร์เซลล์จาก ซูเปอร์โซลาร์เซลล์ที่ผมส่องขึ้นมา เนี่ยอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่แบบพอมีไฟสลัวสลัวแต่ถ้าเกิดท่านอยากได้แสงสว่างเพิ่มนะเพิ่มไฟอีกหนึ่งจุดนี่เห็นปะ จะสว่างขึ้นมาเลยเอามาตั้งอีกหนึ่งจุดเนี่ยสว่างขึ้นมาเลย เห็นปะถ้าเกิดไม่มีไฟอ่ะมืดเนี่ย ถ้าเกิดเนี่ยมีไฟเนี่ยเห็นปะมีไฟอีกหนึ่งจุดเนี่ยใช้พื้นที่เนี่ยขนาดเนี้ยสว่างจ้าเลย ถ้าเกิดไม่มีไฟอ่ะมันก็จะได้แสงจากส่องไกลๆเนี่ยตรงเนี้ยตรงจุดเนี้ยมันก็ยังสว่างอยู่นะเพราะว่ามันมาจากตรงนี้แต่ถ้าเกิดท่านอยากเพิ่มความสว่างได้ปะเนี่ยเอามาเพิ่มอีกหนึ่งจุดเนี่ยมันจะสว่างจ้า เนี่ยคือโซลาร์เซลล์อ่ะติดจุดหนึ่งอ่ะมันก็จะสว่างแต่พอไกลๆไปมันก็จะแบบมันก็มีแสงนะแต่ถ้าเกิดแบบว่าอยากได้สว่างจัดสว่างสะใจนะเนี่ยเห็นปะเอาไปอีกหนึ่งจุดเนี่ยโอ้โหสว่างโล่ ถ้าติดรอบนี่คงแบบเป็นอันนั้นน่ะ เนี่ยเห็นปะ สว่าง ก็รุ่นเนี้ยอ่ะรุ่นเนี้ยมันโอเคเลยนะ รุ่นเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นแบต4ก้อน ก่อนหน้านี้มันมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นแบต2ก้อนถึง3ก้อนแล้วแผงมันก็เล็กกว่าเนี่ย คือหน้าตามันจะคล้ายๆกันเลยเนี่ยเห็นปะ อันเนี้ยที่เคยขายเป็นรุ่น HL มันสลับสเปคไปมา ก็เลิกขายไปก็มาเจอรุ่นนี้ แล้วแผงมันใหญ่กว่า อันนี้ก็จะเป็นรุ่น120 วัตต์พรีเมียม อันนี้ก็เป็นลูมาไลท์300 วัตต์หมด120 วัตต์ของกำลังเข้า เนี่ยรุ่นที่มันมีตลอดก็คือ HY 300 วัตต์เนี่ย HY 300 วัตต์มันมีเข้ามาเรื่อยๆมันมีเข้ามาเรื่อยๆ ส่วนอันนี้ก็คือ HY 300 วัตต์แต่ผมเปลี่ยนแผงวงจรเล่น อันนี้ก็เป็น300 วัตต์สีส้มเป็นของ JP ตัวมันเท่า HY 300 วัตต์แหละแต่มันจะราคาพันกว่าๆไม่รู้แผงมันใหญ่กว่าหน่อยนึง คือเมื่อก่อนนะผมติดแค่ไอ้ตัวบนสุดเนี่ยเห็นปะติดแค่ไอ้ตัวบนสุดตัวดึงสนามนี้มันก็สว่างนะมันก็สว่าง แต่พอติดยิ่งติดเยอะมันก็ยิ่งสว่างเยอะขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นลูมาไลท์ อันนี้ก็เป็นที่ไม่ได้ขายแล้วคือ JD เพราะว่ามันลดสเปคแผง อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆ JD 300 วัตต์ก็ที่ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ดูวันนั้นนะ ก็สว่างอยู่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตระกูลบูเทค 60 วัตต์ 80 วัตต์ 100 วัตต์ ตัวที่คุ้มที่สุดคือ 60 วัตต์ 699 ไอ้ 80 กับ 100 มันอยู่ไม่ทั้งคืน อันนี้ก็เป็น 120 วัตต์ 120 วัตต์พรีเมียมอีกตัวหนึ่ง ก็ความสว่างมันก็โอเคอยู่นะ 120 วัตต์ แต่มันก็สู้ไอ้ตัว 200 ไม่ได้ เนี่ย คือถ้าเกิดเมื่อก่อนเคยใช้ 120 ก็จะว่า 120 สว่างอยู่นะ เนี่ย อันนี้ก็คือ 120 แต่พอมาได้ใช้มีตัวสว่างกว่าเนี่ย มันก็จะสว่างกว่า เนี่ยเรามาดูเนี่ยคือปกติเนี่ยเห็นปะไฟ ส่อง ตรงนี้มันก็สว่างนะ แต่ถ้าเกิดเราได้แบบไฟมาซ้ำอีกมันก็จะสว่างขึ้นนะ ไม่อย่างตรงเนี้ยมันก็โอเคอยู่นะ แสงไฟจากโซลาร์เซลล์ถามว่าไกลไหมก็นู่นนะ จากนี่มานี่ก็ประมาณ10 กว่าเมตร มันก็ไกลอยู่ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้สว่างยิ่งขึ้นนะแล้วก็ติดเพิ่มขึ้น มันก็จะเปลืองตังค์ยิ่งขึ้นเนี่ยดู อันนี้ เนี่ยดู สว่างฮะไม่มีไฟมันก็ยังเห็นอยู่นะ แต่มันเห็นไม่ชัดไง แต่ถ้าเกิดมีไฟเนี่ยดูสว่างเนี่ย CKL คือยิ่งถ้าเกิดท่านจะเอาแสงสว่างแค่ให้ไม่มืดนะ ถ้าจะเอาแสงสว่างแค่ให้ไม่มืด ก็แนะนำพวกเป็น HY 300 วัตต์ ราคามันไม่แพง แต่จะเอาแบบแสงสว่างให้มันแบบสว่างจ้าๆเนี่ยก็ CKL 200 วัตต์ก็ได้อยู่เนี่ย ตัวเดียวก็ได้อยู่นะเนี่ย ตัวเดียวติดประมาณ2 เมตร พื้นที่เนี่ยได้เลยเห็นปะ เพราะผมขี้เกียจ test สนามหญ้านี่ไง สนามหญ้านี้ถ้าเกิดผม test ผมต้องไล่ปิดไฟ ผม test สนามนี้แล้วกันเนี่ย ถึงแม้มันจะมืดไม่หมดใช่ปะแต่ถ้าเกิดเรามีไฟมาเนี่ยเห็นปะมันจะสว่างกว่าเดิม เนี่ย สว่างจ้าเลย เนี่ยปู้ ก็ราคา ก็ 1,399 สองตัวก็มีราคาพิเศษให้ มันคุ้มอ่ะ ฮะ ก็ลองดู เนี่ย เซตความสว่างไม่มีไฟก็ อันนี้มันไม่ค่อยมืดอยู่ไงแต่ถ้าเกิดได้ไฟมาอีกมันก็จะสว่างจ้าไปอีกสว่าง ท่านสนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทร add ไลน์มาสอบถาม add ไลน์มาสั่งซื้อได้ครับ เนี่ย ครับ ขอบคุณครับ